อะหังสัมมาสัมบุตรพระะวาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดาบเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตัดสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองบุตรทางพระกวนตังอภิวาเรมิ อาภะเจอะิวาสพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสวาสขาโตภะพะกวะตาธรรมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วอรม,มังนะมัสสามิ ข้าพระเจ้านามสก,การพระรมสุปฏิปันโนะภะกวะโตะสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระภูมิพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังคัรนามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ ยะมมะโคตังพระกวันตังสระนังกาตาอุดิสสะปะปจิตาโยโนพระควาสธายะสะจามยังพระกวะโตธรรมังโรเจมะเอเตหิสกาเรหิตังพระกวันตังสสะธรรมังสสะวะกะสังคังอภิปูชยามะ ขันตันตานิมยันตังภะเกวันตังวาจายะอภิคทุตุงปุปปภากันมะการังคโรมะเสนะโมวันทัศน์พระเจ้าโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอรหัตโต ซึ่งเป็นผู้กายจากกิเลสสมมาสัมบทชัสสาตาสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนโมวนตัสสะภะคพระกะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอราระหะโตซึ่งเป็นผู้กายจากกิเลส สัมมาสัมบทชัสสะตราสารูชอบได้โดยพระองค์เองนามันัตะภะวะวะโตขอน,นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอาระาหาโตซึ่งเป็นผู้ใครจากกิเลสสัมมาสัมบทธัสสะ พรัจะรู้ชอบได้โดยพระองค์เองท่าน,นดัมมยังบุทธ,ธาพิทุติงกรโรมเโสเสยอนยนวซนต,า,า,า,ตาธาตต้ระตถากกเจ้านั้นพระองค์ใดอารังเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตสัสรูสร้ชอบได้โดยพระองค์เองวิญญาจารณสัมพันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะสุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง านุตตารบวุริสัตรมสารติเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสาธาเดวมนุษยานะังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายบุตโทเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ท้าทว่าเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกคำดังสอนสัตย์โยอิมังโลกังสะเดวังสมารกังตะรามังสะสมณพระมณนิงปัญชังสะเดวมนุสังจยังอภิญญสัจชิกัตะวะบเวเดสิพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ไย ได้ทรงทําความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้วทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดามารพรมและหมูสัตว์พร้อมทั้งสมณพาม์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ธรรมโยธรรมเดเซติระกูมีพระพกากเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงทมแล้วอานิกันลยานังใหยรอดในเบื้องตน้นมาเทกันลยานังใหยรอดในท่ามกลางปาริยสานกันลยานังใหยรอดในที่สุดสท้างสัพยัญญาังเกวระปริปุณังปริสุดทางบร,รมมริยังบากาเสสิ ทรงประอาศรหม,มจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสะริฐบริสุทิ์บริบุญทิ้งเชิงร้อนทั้งอาชาพร้อททั้งพยัญชนะตามมหั่งพระกวันตังอภิภูชยามิข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ตามังพคะวันตังทิระสานมามิข้าพระเจ้าขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าอันดัมยังธรรมาภิทุติงกะโรมาเสยโยยโซยสวาคาโตพะกาวาตาธรรมโม พระธรรมนั้นใดเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสั้นเดิดโีเป็นธรรมที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโกเป็นธรรมที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการเอหิปัสสิโก เป็นธรรมที่ควรกล่าวกาวับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปานาัญญโกเป็นธรรมที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปัจจัตังเวทิตบโมบวินยหีเป็นธรรมที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะ,ะตอนอามาหามม้ามทรบางอภพิปูชย,ยามิ ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งชาบาะพระธรรมนั้นต้ามะธรรมังติรัษานามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นโด้วยศีลเทาอันดมยังสังคาพิทุติงกโรมาเส โยโซส,สุปฏิปันโนาพะกวโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกวอาวของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วโยนโยปฏิปัปนโนาพะกวโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกวอาวของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้วยายะปฏิปันโนะคะกวะโตสาวกสังโฆสงสาวกของพระผู้มีพระพาเจ้ามูได้ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนะคะกวะโตสาวกสังโฆ สมสาวกของพร,ระภูมีพระพากเจ้าหมูนายปฏิบตาสมควรแล้วยาดิดังได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจาตาริปุริสายุคานิอัตถาุริสาภุคลาคู่แห่งบุรุษสีคู่นับเปรียงตัวบุรุษได้แบบบุรุษ เทสะภะวะโตสาวกสังโฆนั่นแหละสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุไนยโยเป็นสงควรแก่สัการะที่เขานำมาบูชาปาหุไนยโยเป็นสงควรแก่สัการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับทักขินยโย เป็นสงควรรับทักษิณาทานอัญชริการณียเป็นสงที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชริอนานุตตรังบุญยักเทตังโลกัสะเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าธรามาสังคังอภิปูชย,ยามีข้าพเจยาบูชาอย่างยิ่ง ชาพระพระสงฆ์หมูนั้นตามาหังตังคังจิรัชนามามิข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์หมูนั้นด้วยศีลเจ้าท่นานธรรมยังรัตนัต,ตยาปนามกาทาโยเจวะสังเวขวัตถุปริดีปะกะปาทันชาพนามะเส มูทวันสุสุทว่ากรุณมามหันโนพร,ระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้บริสุทธิ์มีพระการุณายุดท่วงมหันลบโยันตสุทัมารรยาน,านโรจนโรราน,านพระองค์ใดมีตาคือยานอันประเสริฐหมดจถึงที่สุด โลกัสสะปะผูปะกิเลสขคาตักโกเป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาปและอุปาิเลสของโลกวันนามิมุทธทางอามาดาเรนะตังขา้าพระเจ้าวัายพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นโดยใจเขาโรเพื่อเฟืออัมโมบริโปวิยาตัสสะสะัตุโน พระธรรมของพระศาสนาสว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงอาทิตย์โยมกัปปากามาตเพนพินะโกจำแนกประเภศคือมาผลนักมาส่วนใดโลกุตโรโยจจตัตถะดิพโนซึ่งเป็นตัวโลกุตละ และส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตระนั้นวันนามมิทรม,มังอาหามานเรณตังข้าพระเจ้าไหวพระธรรมนั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟือ้สอสร้างควรุเขตาประยาิิเขตสนิโตพระสง์เป็นนาบุญนันยิ่งใหญ่กว่านาบุญนันดีทั้งหลาย โยนิทัสัตโตสุขตาโนโมทโกเป็นผู้เห็นพระนิพพานรัสรู้ตามพระสุคตมูไรโลละภะฮิโนอริโยสุเมทโซเป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเลเป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดีวันดามีสังทางอามาเดเรนตัง ข้าพระเจ้าไหยพระสงฆ์หมู่นั้นโดยใจเคารพเพื่อเฟื่ออีเทว่าเมกันตาิิูุนัยกังว่าทุตยังวันไดยจาภิสังกะตังปุณยังมายายังมามาสสุบัตฐวามาอุนตุเวตัสสภภาวิทธิยา บุญนายที่ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระาราตนารัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียวได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้ขออุปัาธว่าทั้งปวงจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลยด้วยความสำเร็จอันเกิดจากบูญนั้นอิทาตาชากตัวโรงเกอ่ปันโน พระตถา,าคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้อรหังสมัสมมาสัมพุทโธเป็นผู้ใครจากกิเลสรักษรูช้ชอบได้โดยพระองค์เองธรรมโมจะเดสิตวนิยานิโกและพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์อุปาสสมิโกปรินิบานิโก เป็นเครื่องสงกกิเลสเป็นไปเพื่อปริิพานสม,มัวรกามีสุกตะบะเวนิโตเป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นธรรมที่พระสุคตประกาศมายานตังธรรมังตุตวาเอวังยานามะพวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้วจึงได้รู้อย่างนี้ว่า จาติปิุขาแม่ความเกิดก็เป็นทุกข์เยราปิุาขาแม่ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะำปิุกขังแม่ความตายก็เป็นทุกข์โซโกัปริเววดวุขะโดมันสุปายาซาปิุขาแม่ความโศกความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายใจความไม่สบายใจความขับแค้นใจก็เป็นทุกข์ปิเยหิสะบายโยโอดุโคความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปยโยโอดุโคความลัดพรกจากสิ่งอันเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ยามบิชัางนราพาติธรรมบิลุคขังมีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั้นก็เป็นทุกข์สร้างจิเตนะปันจุปาดานคันธาลุค่าว่าโดยย่ออูปาทานขันทั้งหาเป็นตัวทุกข์เสยยาทีดังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือรูปปาดานขันโท ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปเวทนุปาดาคตทอนขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนาสัญนอยู่ปาดาคตทอนขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญาสั้งคารูปาณาคตทอนขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร วิญญาณุปทานานันโตขันอันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณเยสั้งปริญญายาเพื่อให้สาวกกนหนดรอบรู้อุปาทานขันเหล่านี้เองอารามาโนโซภะคะวาพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อ,อยังตรงพระชนอยู่ เอวังบาหุลังสาวกเกวิเนติย่อมต้องแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมากเอวังภากาจพปนัสสะภคกวัโตสาวกเกสุวนุสาชนิบาหุลาปวัตติอันเองคำสั่งสอนของพระภูมิพระพาเจ้านั้น ส่วนมากย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายมีการจำแนกอย่างนี้ว่ารูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยงสังขาราอนิจจาสังขารไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจัง วิญญาณไม่เที่ยงรูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาอนัตตาเวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาอนัตตาสัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขาราอนาัตตาสังขารไม่ใช่ตัวตน,ว,าน,านาตาวิญญาณังอนัตตาวิญญาณไม่ใช่ตัวตน ตัเมสังฆาราอนิจจาสังขาราาาขทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงตับเมธัมมาอนัตตาติทำทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้เทมยังโอตินามาผู้ก้วกราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้วชาติยาโดยความเกิน ยรามรเนนะโดยความแก่และความตายโซเกหิบริเทเวหิโดเคหิโดมาเซหิุปายเซหิโดยความโกความรำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความขับแค้นใจทั้งหลายโกโคตินนา เป็นผู้ถูกความทุกอย่างเราแล้วลูกาปรเรตาเป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้วอาเปว,วนามิมัสะเกวราตาลุคคาคันตาตาอันตาคิริยาปัญญาเยสาจิทำจนไหนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งที่นนี้จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ จีละปริณิบุรัมปิตังพระกจวันตังสรนังกตาเราทั้งหลายพูดถึงแล้วซึงพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปริธานานานแล้วพระองค์นั้นเป็นสารณะนะทำมันจะภิกุสั่งคัญจะถึงพะธารำด้วยถึงพราทิ่สุสงด้วย ท้าสาพระวะโตสาสังยะทาสติยะธาพลังมารติกาโรมะอนุปฏิปัจจามะจากธรมในใจอยู่ปฏิบัติธรมอยู่ซึ่งธรรมสังสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นตามสติคำลังสาซาโนปฏิป,ต,ปติขอให้ความปฏิบัตินั้นๆของเราทั้งหลาย อิมัสักเกวสะสัลุกขคันธาสะอันตะกิริยายาสังวัตตะทุจงเป็นไปเพื่อ,อาการทำที่สุดแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้เถินสีระปรินิพุทธรรมเบตังพระกวันตังอุติสอาอรหันตังสัมมาสัมบุทธังเราทั้งหลายผูจิจพ่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสรัสรูช้ชอบได้โดยพระองค์เองแม้บร,ริพพานนานแล้วพระองค์นั้นสาธาการัสมาอนาการิยังปะปะจิตาเป็นผู้มีตธา,าออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วตาสมิงระกวตติพระมจริยังจรามา พระพุทธอยู่ซึ่งพระมรรคนในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเพรคู่นางสิขาซาจีวสัสมาปนาถึงร้อมด้วยสิขาและทำเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของที่สุททั้งหลายทางโลภรมจริยานิมาสเววาากวรา,าสาดุขคันรัาอันตากิริยายะสังวัตตุ ขอให้พรหมจรรย์ของเราทั้งหลายนั้นจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกทั้งที่นี้เทิทดธรนมายังอภินหะปัจเจเวคะป่าปาทังพนามะเสวะยาราัมโมมิเรามีความแก่เป็นธรรมดา ยารังอนัติโตล่วงความแก่ไปไม่ได้เม,ม,ม,มื่อยาที่ทมโมมีเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาบายาทิงอนัตติโตล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้ม,าาม,ม,มืรณธรรมโมมีเรามีความตายเป็นธรรมดาเมื่อังอนัติโต รวมความไายไปไม่ได้สาเมอิเมติเยิเมันาเปินานาภาโวพินาภาโวเราละเว้นเป็นต่งางๆ<ส><ด>คือว่าพระราจากของรักของเจริญใ้ทั้งหลายทั้งปวงกรรมมสะโกมีเราเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตนกรรมดายาโด เป็นผู้รับผลของกรรมกรรมโยนิเป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิดกรรมบานทุเป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันกรรมบาติสารโนเป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริสามิจะทำกรรมอันใดไว้การลยานางวาปากังวา ดีหรือชั่วตัสดาญาโดภวิสามิจกเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นเอวังอัมเฮริอาบินหังบัจเวกิตะบางเราทั้งหลายซึ่งพิจารณาหนึ่งเรื่องอย่างนี้แล